สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็เป็นวันพฤหัสบดี ที่เก้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่กลับมาพ้อกับยายผึ้งแบ่งปันอีกแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งจะพามาเบิ่งราคางัว อยู่ตลาดนัดโค-กระบือคำอุดม-ดงสว่าง พิกัดก็ตั้งอยู่บ้านดงสว่าง ทางเข้าบ้านคำอุดมเด้อค่ะ ตำบลโนนสวรรค์อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบล ตลาดเพิ่งก็จะเปิดทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส เปิดตั้งแต่ตีห้าไปจนฮอดเที่ยง ถ้าแม่นไผอยากมาเลาะเบิ่งงัวมาซื้อไปเลี้ยง หรือว่ามาเลาะเบิ่งราคาเนาะค่ะ ก็สามารถมาได้ทุกวันจันทร์กับวันพฤหัส ก็บ่ได้พ้อกันหลายมื้อแล้วเนาะค่ะ ยายผึ้งก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปค่ะช่วงนี้ เจ็ดแปดมื้อแล้วค่ะบ่ได้ลงคลิป ผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งใหม่ๆก็ฝากกดติดตามช่องยายผึ้งไว้นำแน่เด้อค่ะ เดี๋ยวไปเบิ่งราคางัวกันเลยเนาะค่ะว่า ราคางัวขึ้นหรือลงค่ะช่วงนี้ ตลาดนี้จะเป็นตลาดน้อยๆเด้อค่ะ บ่ค่อยมีควายมาขายปานใดโดนๆจะมีตัวหนึ่งส่วนมากจะเป็นงัวเนาะค่ะ แม่นี่ห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
ห้องแปดพันเก้าแปด
สองหมื่นแปดพันสองหมื่นแปดพันเด้อค่ะ เพิ่นเคยให้ลูกยังค่ะนี่
ยังว่าไปสาวเหมือนเสิ
แม่สาวจักปี
สองปี
แม่สาวสองปี มันขึ้นแล้วบ่ค่ะ
บ่บ่
บ่ทันขึ้นเด้อค่ะ เครื่องแดงเด้อค่ะแต่โอ้บ่แม่น
ดำเนาะ
ดำอยู่บ่ เครื่องผ้า เครื่องผ้าเด้อค่ะบ่ดำดำดำแดงแดงแต่ว่าดำหลายกว่า สูงประมาณเท่าใดเนี่ยค่ะ ร้อยสามสิบห้าได้ มีตำหนิหยังบ่ค่ะนี่ บ่มีเด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ห้าสอง
ห้าสอง
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
เจ็ดเจ็ดเจ็ด
แปดสอง
แปดสองพ่อหยังเนี่ยค่ะ
พ่อแขก
มาได้ไสค่ะเนี่ย
นี่แล้วบัดหน่อย
บ้านน้อย
หน่อยหอยลี่
ขอบคุณค่ะ แม่ลูกเด้อค่ะ แม่ลูกในห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
ห้าสิบแปดครับ
ห้าหมื่นแปดพัน
ครับ
แม่เพิ่นให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะเนี่ย
สามครับ
สามโต แม่สูงประมาณเท่าใดค่ะ
ร้อยสามสิบนี่แหละ
ร้อยสามสิบบวกเด้อค่ะ เครื่องดำเด้อค่ะ แม่เพิ่น ลูกเป็นตัวผู้ลูกจักเดือนละค่ะนั่น ใกล้จะหกเดือนละค่ะ เพิ่นว่าเป็นลูกไผนี่
บ่มีพอ
บ่มีพอ แดงงามขนาดค่ะ ลูกเพิ่น ลูกงามงามค่ะบ่ขายแยกบ่ค่ะนี่
แยกอยู่
แยกลูก
หก
แยกลูกสองหมื่นหก
ครับ
แม่เท่าใด
แม่มันสามหมื่นกว่าตัวกันว่า
แม่สามหมื่นกว่าแม่มันท้องไหมยัง
ก็บ่ได้ถามครับครับ
ซื้อมาบ่ได้ถามเขา มีตำหนิหยังบ่ค่ะนี่
บ่บ่ครับ
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าหก
ศูนย์เก้าหก
แปดสามหนึ่ง
แปดสามหนึ่ง
เก้าแปดสี่หก
เก้าแปดสี่หกพ่อใหญ่พ่อยบันตุ้มหูเด้อค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่ลูกบ่คะเนี่ย
ครับผม
ห้องเท่าใดคะแม่ลูก
ห้องแปดสิบห้าครับ
แม่ตัวนี้แล้วก็ลูกตัวน้อยๆนี่บ่
ครับ
ลูกจักเดือนเหรอคะเนี่ย
ลูกได้เดือนกว่าแล้วครับ
เดือนกลัวตัวผู้ตัวแม่ค่ะเนี่ย
ตัวเถิกครับ
โตเถิกเด้อค่ะแม่เพิ่นให้ลูกมาจักโตเหรอคะ
สามตัวนี้แหละครับ
สามตัวนี้
ครับนั่นเอื้อยเพิ่นอยู่ข้างๆนั่นครับ
โอ้แม่เพิ่นสูงเท่าใดเนี่ยค่ะ
อุ้ยผมบ่เคยวัดแหม
ประมาณร้อยสี่สิบห้า
เกือบร้อย สี่สิบห้าบวกพู้นล่ะครับ
ประมาณร้อยสี่สิบห้าบวกเด้อค่ะเครื่องดำนะคะแม่เพิ่น แปดหมื่นห้าบ่
ห้อง
ห้องแปดหมื่นห้าเด้อค่ะลูกตาหักตาหักเป็นลูกของไผค่ะลูกเพิ่นนี่
ลูกพ่อกลมนี่แหละครับ
ผสมเทียมนี่บ่
ครับ
มีใบมีหลอดอยู่บ่ค่ะ
ของปศุสัตว์ครับตัวละห้าร้อยแหมครับ
อ๋อเขาก็บ่มีใบมีหลอดให้เนาะแบบ
มีแต่ใบสีชมพู
มีแต่ใบสีชมพูเด้อค่ะลูกเพิ่นห้องเท่าใดนี่ค่ะลูกตัวนี้
ลูกเพิ่นฮ้องหกสิบห้าครับ
หกสิบห้าจักปีค่ะลูกตัวนี้
หน่อยๆครับ
ปีหน่อยๆเด้อค่ะ ลูกงามขนาดค่ะตัวแม่ แม่สาวน้อยสวัสดีค่ะอบตไหม ได้เป็นอบตบ่ปีนี้
บ่
เศร้าเป็นแล้ว
เขาเจ้าบ่ให้เป็น
ได้สมัครอยู่บ่
เป็นลูกรองนายกบ่ได้สมัครอบต
อ๋อเครื่องดำเด้อค่ะลูกเพิ่นหกสิบห้า สูงเกือบซ้ำแม่เลยค่ะโอ้ลูกงามแฮง แม่ลูกงามขนาดค่ะ
ได้เลยครับเอื้อย จับได้ลูบได้หมดซุหม้องล่ะ
จับได้รูปได้เบิดสมองมีตำหนิหยังบ่ค่ะ
บ่มีครับประกันตำหนิครับ
รับประกันบ่มีตำหนิ
คันยกสุด อยากสิบห้าครับ
ยกชุดเท่าใดก็
สิบห้าครับสามตัว
แสน
แสนห้าครับ
ห้าหมื่น มีมาสามตัวนี่บ่ค่ะ
ครับผม
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดห้าครับ
ศูนย์แปดห้า
สามหนึ่งศูนย์ครับ
สามหนึ่งศูนย์
สี่เจ็ดหกศูนย์ครับ
สี่เจ็ดหกศูนย์
ครับ
น้องหยังค่ะเนี่ย
น้องบอยครับ
มาได้ใสค่ะเนี่ย
มาจากกันทรลักษ์ครับ
กันทะลักเด้อค่ะขอบคุณค่ะ ห้องเท่าไดค่ะแม่ลูก
ห้องห้าหมื่นสามครับ
ห้าหมื่นสามพันแม่เพิ่นให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะ
บ่ฮู้คือกันครับ ประมาณสามสี่ตัวนี่ล่ะ
ประมาณสามสี่โตลูกโตแม่ลูกจักเดือนแล้วค่ะเนี่ย
ลูกได้เดือนหนึ่งครับ
ลูกได้เดือนหนึ่งแล้วค่ะแม่สูงประมาณเท่าใดค่ะเนี่ย
สูงประมาณร้อยสี่สิบ
สี่ห้าพัน
สูงประมาณร้อยสี่สิบ จอยแห้งเด้อแม่เพิ่น แม่เครื่องดำเด้อค่ะ มีตำหนิบ่ค่ะอบตไหม
บ่มีครับ
บ่มีตำหนิมีมาคมหนึ่ง
แม่นครับ
ขอ
ลูก เค เอฟ หกแปดเด้อ
มีใบมีหลอด
มีครับ
ลูก เค เอ หกแปดมีใบมีหลอดเด้อค่ะขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดหก
ศูนย์แปดหก
สองห้าเจ็ด
สองห้าเจ็ด
สามเก้าเจ็ดเจ็ด
สามเก้าเจ็ดเจ็ดอบตไหมบัตรคำอุดมขอบคุณค่ะ แม่นี่ห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
ห้องสี่หมื่นห้าพัน
สี่หมื่นห้าพัน
สาวครับผสมแล้ว
แม่สาวผสมแล้วท้องแรกท้องได้จักเดือนค่ะ
ว่านประกันท้องมหันสัตว์
อ๋อบ่ทันประกันท้อง
ครับ
ผสมยังมาค่ะ
ผสมพ่อพันธุ์บามันแดง
ผสมโตมาเด้อค่ะสูงประมาณเท่าใดเนี่ยค่ะ
ร้อย สามสิบแปดบวก
ร้อยสามสิบแปดเด้อค่ะบ่มีบ่มีตำหนิแม่นบ่ค่ะ
บ่มีตำหนิ
บ่มีตำหนิเด้อค่ะ ตัวที่สองนี่ค่ะห้องเท่าใด
ตัวนี้ ห้องสี่หมื่นแปดพัน
สี่หมื่นแปดพันตัวผู้จักปีแล้วค่ะนี่
ครับ ตัวนี้เก้าเดือนครับ
เก้าเดือนปีกับ
แปดเดือน
แปดเดือน สูงเท่าไหร่ค่ะในตัวผู้เนี่ย
สูงร้อย สี่สิบครับ
สูงร้อยสี่สิบแล้วค่ะ แล้วมาเบิ่งตัวที่สาม ตัวที่สามห้องเท่าไหร่ค่ะเนี่ย
ห้องห้าหมื่นห้าพัน ห้าหมื่นห้าพัน
ห้าหมื่นห้าพัน
เอาครับผสมแล้วเอื้อน
มีแต่แม่สาวด้วยแม่สาวผสมแล้ว ผสมพันธุ์รอบยัง
ผสมตัวนี้มันมันมีงัวพ่อพันธุ์อยู่นำเขา
อ๋อ
เขาก็บ่ได้เสพคือกัน
ผสมโตมาเลยค่ะ เครื่องดำด้วยค่ะแม่นี่ สูงพอๆกันตัวแรกเลยเนาะ
สูงกว่าครับตัวนี้ร้อยสี่สิบบวก
ตัวนี้ร้อยสี่สิบบวกแล้วค่ะตัวแรกก็เครื่องตัวแรกก็เครื่องดำแล้วค่ะตัวแรกตัวที่สี่ค่ะนี่เครื่องดำเหมือนกัน ห้องเท่าไดค่ะนี่
ห้องสี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้าพัน เคยให้ลูกแล้ว
ให้ลูกสองสามตัวแล้วครับ
ให้ลูกมาสองสามโตแล้วเด้อค่ะสูงเท่าไดค่ะแม่นี่
ตัวนี้ร้อยสามสิบแปดบวก
ร้อยสามสิบแปดบวกเด้อค่ะ บ่มีตำหนินะคะ
บ่มีตำหนิ
ขอเบอร์โทรไปนำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
สองแปดหกสอง
สองแปดหกสอง
ครับนายฮ้อยปันหนองสโน
นายฮ้อยปันน้องสโน่เด้อค่ะขอบคุณค่ะ แม่สาวนี่ห้องเท่าไหร่คะเนี่ย
สองหมื่นสี่ครับ
สองหมื่นสี่พัน
ถูกต้อง
เครื่องดำเด้อค่ะอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
โอ้ยอายุกับบ่ทันพอสองปีดอก
มันพ่อสองปีเด้อค่ะ สองหมื่นสี่พันสูงประมาณ
สี่พัน
ร้อยสามสิบได้
ไปที่มัน
สองหมื่นสี่พันมีตำหนิหยังบ่ค่ะเนี่ย
บ่มีครับบ่มีหูดีเบิด
ยก ยกเว้นข้อไล่
แม่นลูกบักบอยอุบลเนาะ
ขอ อุ้ย
อืม
พอเล่นไว้เลย
โอ้ยของแท้ขอไล่ของลูกบอยซะ
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
เก้าสามสี่
เก้าสามสี่
ห้าศูนย์หกสี่
ห้าศูนย์หกสี่
อืม
ในหอยตอนนะคะขอบคุณค่ะ
อืม
แปดหมื่นแปดหมื่น
แม่ลูกในห้องเท่าใดคะเนี่ย
ห้องสิบแปดแสนหมื่นแสนหนึ่งหมื่นแปดพันเอาแสนแปดแปดหมื่น
หนึ่งแสนแปดหมื่น
แสนแปดหมื่น
แม่เพิ่นให้ลูกมาจากโตละค่ะ
ตัวตัวที่สามในท้องสมเคเอฟสามหนึ่ง
ตัวที่สามในท้อง
โอ้ยสมสมที่ว่าแยกเพศ
ผสมซีว่าแยกเพศ
สมที่ว่าแยกเพศ
ในท้องเป็นตัวแม่ตัวผู้
ตัวแม่นแล้ว
โอ้เป็นตัวแม่
แยกแยกเพศล่ะ
ท้องได้จักเดือน
ท้องก็เชียบ้วนเพียงเดือนนะครับ
มีใบมีหลอด
นี่ ตรวจบ่ทันได้ตรวจบ่ทันได้ดอก
ตรวจบ่ทันได้เด้อค่ะผสมแยกเพศผสมแยกเพศนี่เสียเท่าใด
ลูกหกเดือน ลูกหกเดือนสามสามพันห้า
สามพันห้าใช้เบิ่งใบเบิ่งหลอดเนี่ย ลูกอายุจักเดือน
ลูกอายุหกเดือนครับ
หกเดือนบ่ขายแยกบ่คะ
บ่ได้แยกแล้วขายกับแม่มันนี่สมบัก เค เอฟ เนี่ย เค เอฟ สามหนึ่งลูกมันเนี่ย
ลูกมันนี่เป็น เค เอฟ สามหนึ่งเด้อค่ะ
อ่านี่
ลูกก็มีใบมีหลอดนำเด้อค่ะ
ก็มีใบมีหลอดอ่า
ท้องไหมท้องไหมผสมไหม
อืม
ผสมซีวาย
สมชื่อว่าแยกเพศบ้านแม่เพิ่นอืม
ผสมซีวายแยกเพศ
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
แม่สูงเท่าไหร่เนี่ยค่ะ
สูงร้อยหกสิบ
แม่สูงร้อยหกสิบเด้อค่ะ
อืมสูงร้อยหกสิบบ่มีบวก
บ่มีบวกวัดแล้ว
วัดแล้ว
วัดแล้วเด้อค่ะ
วัดแล้วร้อยหกสิบเป๊ะเลยนั่น
แม่ลูกนี่ขายแยกบ่เนี่ย
บ่ได้แยกครับขายไปนี่เลย
บ่ได้แยกขายร่วมกันเด้อค่ะ
ห้องที่แปดก็มีส่วนลดอยู่ลดอยู่ ลดแน่อยู่
ห้องหนึ่งแสนแปดหมื่นก็ลดได้เด้อค่ะเพิ่นนะ
โอ้ยเอาที่ไหนถือเอา
มีตำหนิหยังบ่ค่ะนี่
บ่มีบ่มีตัวแม่ยังบ่มีเลยครับอืมเล็บยังอ่ะกีบเล็บกีบยังดีเบิดครับ
บ่มีเด้อค่ะ งามเด้อค่ะตัวนี้
อืมลูก เค เอฟ นี่ได้พอแห้ง
แดงดีแห้งเนาะ
อ่า เค เอฟ สามหนึ่ง
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
หนึ่งเก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าเจ็ด
ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่ง
ศูนย์เจ็ดเจ็ดหนึ่งพญาแว่นมันประกาวเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
ห้องที่แปด
แม่ก็ขาย
แม่เพิ่นห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
งัวลูกคอก ในห้องสี่สิบห้า
ห้องสี่สิบห้า
คือซ้ำกันนี่แหละ
ลูกเพิ่นขายไปแล้วเด้อค่ะนั่นสี่สิบห้าคือกัน เหลือแต่แม่ เพิ่นให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะนี่
สามตัว
สามโต
สี่ในท้อง
ตอนนี้ท้องไหมแล้ว
ท้องไม่แล้ว
ผสมยังไหวค่ะ
สี่ไว้
ซีวายมีใบมีหลอด
มีมีมี
ผสมได้จักเดือนแล้วค่ะนี่
ได้มันใน รอบที่สามแล้วน่ะ
ผ่านรอบที่สามแล้วเด้อค่ะสูงแห้งค่ะสูงเท่าใดนี่ค่ะ
สูงก็คือ ว่ามัน ห้าบวกหกเกือบหก
อาจจะร้อยหกสิบได้ค่ะสูงสูง นี่ลูกเพิ่นค่ะ ลูกซีวาย แต่ว่าเพิ่นขายไปแล้วสี่หมื่นห้าคือกัน ให้ลูกงามดีค่ะ เหลือตัวเดียวนี่บ่ค่ะ มีตัวเดียวนี่บ่
มีเท่านี้ล่ะ
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
แปดเก้าหก
แปดเก้าหก
ศูนย์หนึ่งหนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งหกเก้า
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
เก้า
เก้า ขอบคุณค่ะ อันนี้แม่ลูกบ่
แม่ลูกครับ
ห้องเท่าไหร่นี่ค่ะ
เจ็ดหมื่นแปดพันบาท
เจ็ดหมื่นแปดพันบาทแม่ให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะ
ง่าย ให้ลูกมาสองโตเหรอครับ
ตัวนี้เป็นตัวที่สองบ่
แม่นครับ
ลูกเพิ่นได้จักเดือนนี่ค่ะ
เดือน
สิบเดือน ลูกเพิ่นได้สิบเดือนแล้วค่ะ ลูกเครื่องดำนะคะแม่ก็เครื่องดำ
กระดำเดือกระด
แม่ท้องไหมยังคะเนี่ย
ห้อยท้องได้สองเดือนแล้วครับ
ท้องได้สองเดือนผสมยังมากค่ะ
พริกแดงครับ
มีใบมีหลอด
ครับ
ลูกนี่เป็นลูกของไผ่สัน
ฮะ
ลูกตัวนี้นี่เป็นลูกของไผ่
เป็นลูกไทบ้านครับนี่
อ๋อเป็นลูกพ่อบ้านบ้าน งามเนาะลูกเพิ่นเนาะ
ครับ
แม่ท้องได้จักเดือนแล้วค่ะเนี่ย
สองเดือนครับ
สองเดือนผสมพริกแดงเด้อค่ะ มีตำหนิหยังบ่ค่ะเนี่ย
บอมี่ครับขาแข็งดี
ขายแยกบ่ค่ะนี่
ฮะ
ขายแยกบ่
แยกแยกแยกกระขายครับ
แยกลูกแยกแม่เท่าใดค่ะ
ฮะ
แยกลูกแยกแม่เท่าใด
แม่ซีซีครับ
ลูกล่ะ
ลูกกระสามซี
ลูกก็สามสี่ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ตัวไหนเขียนมาโอ้ยมีอยู่เขียนมาอยู่ ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
เจ็ดหนึ่งแปด
เจ็ดหนึ่งแปด
เก้าสี่ห้าหนึ่ง
เก้าสี่ห้าหนึ่ง
พ่อดมครับพ่อดมทุ่งศรีครับ
พ่อดม ทุงศรีเด้อค่ะขอบคุณค่ะ
ห้องสามหมื่นเก้า
โคมนี้ห้องสามหมื่นเก้า
แมน
แม่ให้ลูกมาจักโตค่ะเนี่ย
สองลูกเลย
สองลูกลูกตัวนี้ตัวที่สอง
อ่าตัวที่สอง
ลูกตัวผู้เด้อค่ะลูกเพิ่นอายุเท่าใดเนี่ยค่ะ
ตัวเถอะ ว้ายเจ็ดแปดเดือนอยู่ดอก
เจ็ดแปดเดือนนะคะเอ้าแม่ท้องไหมยัง
สงสัยเพราะว่ามันเป็นงัวฝูงสื่อมาเป็นงัวฝูง
บ่แน่ใจเด้อค่ะ
มันเออมันมีงัวเถิกอยู่นำนะอาจสิสมก็ได้
แม่เครื่องดำบ่คะเนี่ย
กับพอได้อยู่ เครื่องพาเครื่องพา
แม่ฮือ แม่เครื่องพาเด้อค่ะ
เออเออ
มีคมใดอีกค่ะเนี่ย
นี่นี่ที่ห่างๆนี่ตัวนี้หมื่นสามนี่ห่างๆ
ตัวนี้หนึ่งหมื่นสามพัน
แมน
อายุจักปีนี่
แม่งัว ว้าย
เครื่องพาคือกัน
อายุนี่สงสัย
ให้ลูกมาจักโต
บ่หูคืออันตัวนี้ซื้อมานำเขา
อันนี้แม่เปรี้ยวบ่
แม่เปียวแม่เปียว
ตัวพุ่นราคาลูกนั่น
ตัวนั้นหมื่นเจ็ดพัน
ตัวผู้เด้อค่ะหมื่นเจ็ดพันจักเดือนนั่น
ตัวเถิกตัวเถิก ประมาณเจ็ดเดือน
เจ็ดเดือนได้เด้อค่ะ เบิดแล้ว
หมดแล้ว
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ประมาณ ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สามเจ็ดหก
สามเจ็ดหก
เจ็ดสามหกศูนย์
เจ็ดสามหกศูนย์
แมน
คุยหน่อยเด้อค่ะน้ำยืน
บูเปื่อยบูเปื่อย
อุ้ย บูเปื่อยน้ำยืนขอบคุณค่ะ
เออเออเออ หลายอยู่เงี้ยมีหลายงัวบอกเขาเลย
อยู่เฮือนมีหลายค่ะเพิ่นนะ ใครสนใจก็ไปเบิ่งน้ำเพิ่นอยู่เฮือนค่ะ แม่ลูกในห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
ห้าหมื่นสาม
ห้าหมื่นสามพันแม่เพิ่นให้ลูกมาจากโตแล้วค่ะ
ลูกแรก
ลูกแรกลูกเป็นตัวผู้เด้อค่ะลูกจักเดือนแล้วค่ะเนี่ย
ประมาณสามเดือน
ประมาณสามเดือน มีตำหนิหยังบ่ค่ะบ่มีเด้อค่ะแม่สูงประมาณร้อยสามสิบได้ค่ะมีมาคมเดียวนี่บ่ค่ะ
จ้า
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สามเจ็ดห้า
สามเจ็ดห้า
สามหนึ่งหกสอง
สามหนึ่งหกสองพ่อหยังเนี่ยค่ะ
พอเอก
มาแต่ไสค่ะ
แต่สำโรง
โอ้มาไกลเนาะค่ะ ขอบคุณค่ะ พญเขียว แม่ลูกห้องเท่าไดค่ะ
แม่ลูกลูกมันแล่นหนีอยู่พุ่นล่ะ
ห้องเท่าไดค่ะแม่ลูก
หกหมื่นพัน
หกหมื่นหนึ่งพันแม่ให้ลูกมาจักโตนี่ค่ะ
ลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรก ลูกจักเดือนนั่นแล่เรียนอยู่นั่น
ลูกได้หกเดือนกว่า
หกเดือนกว่าแม่ท้องไหมยังค่ะ
ลูกปีศาจแดง แม่มันสมว่านนี่ครับ
ผสมหยัง
ผสมโต
ลูกเพิ่นเด้อค่ะนี่ ลูกปีศาจแดงมีใบมีหลอด
มีใบมีหลอด
ลูกตัวผู้เด้อค่ะ แม่สูงเท่าใดค่ะเนี่ย
แม่มันสูงร้อยสี่สิบเอ็ด
แม่สูงร้อยสี่สิบเอ็ดเด้อค่ะ ผสมโตมือว่านเด้อค่ะ ลูกไปละค่ะ
ได้รถไปใส่ครับครับ มารถก่อนก็ได้
เบิ่งแม่เพิ่นเด้อค่ะ มันหวนน้ำลูกมัน มีตำหนิหยังบ่ค่ะเนี่ย บ่มีเด้อค่ะ ขอเบอร์โทรไปนำหน่อยค่ะ ศูนย์หกหก
ศูนย์ห้าเก้า
ศูนย์ห้าเก้า
สี่สี่หนึ่งหก
สี่สี่หนึ่งหก พญเขียวทุ่งศรีอุดมนะคะขอบคุณค่ะ
ฮะ มองเที่ยวบ่ครับ
แม่นี่ห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
แม่นี่บ่ครับ
ค่ะ
ความซาใจอยากห้องหกหมื่นพอละครับแต่ว่าบ่มีไผให้สี่สิบเจ็ดก็สิขายครับ
สี่สิบเจ็ดก็สิขายแม่เปรี้ยวบ่นี่
แม่นครับแม่สาวครับแม่สาว
สี่สิบเจ็ด แม่สาว
สมพานนะครับ
ผ่านได้จักรอบเหรอ
พานในรอบหนึ่งครับ
ผสมยังมากค่ะ
สมโตครับ
ผสมโตสูงเท่าใดนี่ค่ะแม่นี่
หัวจังสูงร้อยเท่าไรแล้ว
สี่สิบห้าได้มั้งค่ะ
ประมาณนั้นนะครับ
เครื่องดำเด้อค่ะสี่หมื่นเจ็ด
ครับ
มีตำหนิหยังบ่ค่ะ
บ่มีครับ
บ่มีเด้อค่ะ มีมาจักโตค่ะมื้อนี้
ตัวหนึ่งครับ
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าหกหก
ศูนย์เก้าหกหก
แปดสี่สาม
แปดสี่สาม
เจ็ดเก้าห้า
หกเก้าห้า
เจ็ดเก้าห้าครับ
เจ็ดเก้าห้าเด้อค่ะ
ครับผม
ในหอยยังก่อ
คือในหอยพุดครับดวงสว่าง
ในหอยบูดดงสว่างนะคะขอบคุณค่ะ แม่ลูกในห้องเท่าใดค่ะ
แปดครับ
หกหมื่นแปดพันแม่เพิ่นให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะเนี่ย
ตัวเดียวครับ
ตัวนี้ตัวแรก
ครับผม
ลูกตัวผู้นะคะลูกได้จักเดือนเนี่ยค่ะ
ดูได้สี่เดือนกว่า
ลูกได้สี่เดือนแม่ท้องไหมยัง
ยังครับบ่ได้สมครับขึ้นละ
อ๋อมันขึ้นแล้วเด้อค่ะแต่บ่ได้ผสมสูงประมาณร้อยสามสิบห้าได้ แม่เครื่องดำเด้อค่ะ ลูกนี่เป็นผผสมโตมา มีตำหนิหยังบ่ค่ะเนี่ย มีมาคมเดียวบ่ค่ะ ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เจ็ดสองหก
เจ็ดสองหก
หกเก้าสี่สี่
หกเก้าสี่สี่ แม่หอยหยัง
พ่อขวัญ
พ่อขวัญ ขอบคุณค่ะ แม่ลูกในห้องเท่าใดเนี่ยค่ะ
ห้องสองหมื่นห้าครับ
สองหมื่นห้าพันหัวกระโดนแม่นบ่เนี่ย
ครับ ลูกตัวเมีย
ลูกตัวแม่แม่ให้ลูกจักโตแล้วค่ะเนี่ย
ลูกสองตัวครับ
ลูกสองตัวตัวนี้ตัวที่สอง
แมน
ลูกจักเดือนเนี่ยซ้ำเนี่ย
ลูกสองเดือนนะครับ
สองเดือนเด้อค่ะ
รับประกันตำนี้
รับประกันบ่มีตำหนิ
ครับ
ลดได้หลายบ่ค่ะนี่
ลดได้แน่จักหน่อยอยู่ครับ
ขอเบอร์โทรไว้นำหน่อยค่ะ
ศูนย์เก้าสี่
ศูนย์เก้าสี่
เจ็ดสองเจ็ด
เจ็ดสองเจ็ด
ศูนย์หนึ่งแปดเจ็ด
ศูนย์หนึ่งแปดเจ็ด
ครับพ่ออิงทุกทีอุดม
พ่ออิงทุ่งศรีอุดมนะคะขอบคุณค่ะห้องเท่าใดนี่ค่ะ
เออห้องแปดหมื่น
แปดอุ้ยเอาดีดี
หมื่นสามพันหาหมื่นสามพันหา
หมื่นสามพันห้าร้อย
ถูกไหมเลย
ตัวผู้ด้วยค่ะ ตัวผู้หน่อยน่ารักน่ารัก
ว่าในหูดนี่ละ
มีมาตัวเดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
ใครสนใจโทรมาหาพ่ออิงได้เลยนี่กำลังผูกอยู่เบอร์บางหันนี่ละค่ะ ขอบคุณค่ะแม่ลูกในห้องเท่าใดค่ะเนี่ย
ห้องสามหมื่นสี่ครับ
สามหมื่นสี่พัน
ลูกแม่บายได้จับได้
ลูกตัวแม่ด้วยค่ะ
ผม
แม่ก็ลูกเครื่องดำค่ะ
เครื่องดำครับ
แม่ให้ลูกมาจักโตแล้วค่ะเนี่ย
เอ๊ะลูกแรกครับลูกแรก
ลูกแรกด้วยค่ะลูกจักเดือน
ลูกนี่ก็ประมาณสามเดือนสี่เดือนนี่นะครับแต่ว่าเห็นแม่เพิ่นขึ้นเพิ่นอุ้มแม่เพิ่นอยู่มื้อนี้
อ๋อแม่เพิ่นขึ้นแล้วเด้อค่ะแต่บ่ได้ผสมสูงประมาณร้อยเศร้าหาได้
ประมาณครับ
มีตำหนิหยังบ่ค่ะแม่ลูก
บ่มีครับบ่มี
บ่มีเด้อค่ะ โคมที่สองล่ะค่ะห้องเท่าใด
คนที่สองห้องห้าหมื่นสองครับ
โคมที่สองห้องหาหมื่นสองเด้อค่ะ
ใช่
เป็นลูกตัวผู้ค่ะลูกจักเดือนล่ะค่ะเนี่ย
ก็ก็ถือกันครับงวดสื่อเพิ่นมา
แม่ให้ลูกมาจักโตล่ะค่ะ
อยู่ประมาณสามครับ
ประมาณสามโตเด้อค่ะแม่เครื่องแดงเด้อค่ะตอนนี้ สูงประมาณเท่าใดค่ะเนี่ย
โอ้ยประมาณสามสิบห้าบวกหอสี่อยู่บ่
ร้อยสามสิบห้าบวกได้เด้อค่ะ
สี่อยู่บ่ สี่ป่ะ
ประมาณร้อยสี่สิบค่ะพอนะ
ร้อยสี่ ร้อยสี่ ห้องห้าหมื่นสองบ่
ห้าหมื่นสองพัน
ครับผม
มีมาสองโคมนะคะ
มีสองคนครับต้นร่องได้
ขอเบอร์โทรไว้นำนะคะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามสองศูนย์สี่
สามสองศูนย์สี่
ครับผมยังมีเมียใครอีกตัวหนึ่งอยู่เลย
ห้องเท่าใดค่ะแม่นี่
ห้องสามหมื่นครับ
สามหมื่น
ครับ
แม่สาวท้องแรกบ่
บอครับได้ไฮโลมันสองตัว
แม่ตัวนี้ให้ลูกมาแล้วประมาณสองโตเด้อค่ะตอนนี้ท้องได้จักเดือนแล้วค่ะเนี่ย
ประมาณสองเดือนครับ
ผสมยังมาค่ะ
ทับตูครับทับตู
ทับโตมาเด้อค่ะสูงเท่าใดนี่ค่ะแม่นี่
มันร้อย
สามสิบห้าได้
สามสิบห้าบวก
สามสิบห้าบวกเด้อค่ะ เครื่องดำเด้อค่ะแม่นี่
เครื่องดำหูดำ
เครื่องดำหูดำ
งามงาม
ขอเบอร์โทรใหม่หน่อยค่ะ
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดแปด
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
สามสองศูนย์สี่
สามสองศูนย์สี่
พอลล่าครับ
พอลอลาเด้อค่ะขอบคุณค่ะ พ่อใหญ่เล่เล่นี่ห้องเท่าใดนี่ ห้าหมื่นเด้อค่ะ
เท่าไหร่น้อย
หาหมื่นต่อได้น้อย
ท้องสามเดือนครับนั่น
เพิ่นให้ลูกมาจักโตละค่ะ ให้ลูกมาจักโตละ
ผมซื้อเขามาผมก็ได้สองตัว
เพิ่นให้ลูกมาสองโตแล้ว ตอนนี้ท้องไหมยังค่ะ ท้องได้สามเดือนผสมยังมา
แล้วปีสม
ผสมหลอดบ่
แม่
ผสมหยังค่ะ
ผมว่ามัน
ผสมผสมงัวบามันอีหยังล่ะงัวบามัน มีใบมีหลอด
ผมหลอดครับ
มีใบมีหลอดให้เบิ่งบ่
นี่นี่ครับผมว่าแล้วมาคนแล้วมา
อ๋อมีใบมีหลอดด้วยค่ะ
ลูกมันผมเป็นคนแล้วมา
แต่ว่าเพิ่นจำบ่ได้ว่า
ลูกมันมาจะมานำกันรถพอดีเนี่ย
เพิ่นจำบ่ได้ค่ะว่าผสมหยังมาลูกมันก็เป็นเหล่คือกันนี่บ่ ลูกก็เป็นเหล่คือกันเด้อค่ะ ลูกกัด
เออเรียกการครับการการ
เหล่กัด สูงประมาณร้อยสามสิบเจ็ดสามสิบแปดได้ค่ะ
สารภาพมันละหนึ่งวัน
มีเบอร์โทรอยู่บ่คะนี่
แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
ศูนย์เก้าหนึ่ง
หกห้าห้าสอง
หกห้าห้าสองพอหยังนี่ค่ะ
บ้านโนนสูง
พอหยัง
ก็ต้อม
พ่อต้อมบ้านโนนสูง ขอบคุณค่ะ
ประมาณ
สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเด้อค่ะ จังใดก็ฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเด้อค่ะ จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องยายเพิง ขอบคุณค่ะ